Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อะคาร์หนึ่งเก้าเจ็ดแปดจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับวิธีที่จะติดต่อกับเราโดยตรงทำได้สองวิธีวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับและอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราคุณผู้ฟังดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วหรือยังนะครับถ้ายังเนี่ยรีบดาวน์โหลดเลยนะครับจะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุของเราชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับวิธีง่ายๆครับถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วและนอกเหนือจากจะเอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังแล้วยังเป็นขั้นตอนสำคัญในการเอาไว้ร่วมลุ้นกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญได้เลยนะครับและช่วงนี้ครับมีงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่สิบแปดระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับไปพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทบูธ ซี สองร้อย ถึง ซี สองศูนย์หนึ่ง ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะครับพบกับโปรโมชั่นมากมายที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเนี่ยมีบ้านพักโดดเด่นสไตล์บ้านโดมนะครับมีกิจกรรมมากมายมีสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยนะครับและช่วงนี้ครับขอแสดงความยินดีกับปตทสผ.ด้วยเนื่องในโอกาสได้รับ ไอ เอส โอ สองสองสามศูนย์หนึ่ง รับรองมาตรฐานการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจในระดับสากลโดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตทสผ.นะครับได้รับมอบใบรับรองการตรวจประเมินระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ สอง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง จากนายบุคลากรใจดี ผู้แทนจากทางสถาบัน British Standard Institute หรือว่า บี เอส ไอ เพื่อเป็นการรับรองว่าปตท.สผ.มีระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจที่มีประสิทธิภาพในระดับสากล สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องภายใต้ภาวะวิกฤต เพื่อตอบสนองและปกป้องผลประโยชน์ และชื่อเสียงของผู้มีส่วนได้เสียขององค์กรได้เป็นอย่างดี ก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยกับปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูหน่อย ภาวะที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้เนี่ยอะไรคือความแตกต่างในมุมมองด้านการลงทุนระหว่างนักลงทุนสถาบันกับนักลงทุนรายย่อย รวมทั้งความน่าสนใจของกองทุนประเภท Trigger Fund หุ้นไทยในช่วงนี้ เหมาะไหมน่าสนใจไหม ผมเชิญท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิส พี่หุย หรือคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณประภาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
อ่าพี่หุยครับช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศการลงทุนนะครับหลังจากอัตราดอกเบี้ยติดลบแล้วก็เราเห็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลก็ติดลบกันด้วยเนี่ยนะครับตกลงมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่หุยครับ
ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้เนี่ยการที่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ มีดอกเบี้ยติดลบเนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องของการที่ประเทศอื่นๆที่จะมีอัตราดอกเบี้ยติดลบเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆครับคุณยุทธนา
อ๋อมันจะเป็นกระแสมันจะเป็นเทรนด์อัตราดอกเบี้ยติดลบไม่ใช่เฉพาะยุโรปบางประเทศตอนนี้ลามมายังญี่ปุ่นและพี่คุยมองว่าจะเป็นเทรนด์ที่เราอาจเห็นประเทศอื่นๆอีกหลายๆประเทศจากนี้ไปเนี่ยทยอยใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบอย่างนั้นเหรอครับ
มีความเป็นไปได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ดอกเบี้ยก็ต่ำเตี้ยติดดินอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเขาอยากที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องให้ทางด้านภาคการเงินต่างๆเนี่ยนะครับปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจต่างๆดังนั้นเนี่ยการที่จะสนับสนุนให้ภาคธนาคารเนี่ยปล่อยสินเชื่อให้ภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ทางด้านภาครัฐเนี่ยจะต้องทำให้เงินต่างๆที่ภาคธนาคารเนี่ยเอาไปฝากที่ธนาคารกลางเนี่ยแทนที่จะได้ผลตอบแทนกลับกลายเป็นว่าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคารกลาง
โอ้ ครับ อืมอืมอืม ครับ
อย่างนี้ก็จะส่งผลทำให้ธนาคารต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มีแรงจูงใจเอาเงินไปฝากกับธนาคารกลางแต่เอาเงินไปปล่อยสินเชื่อให้กับภาคเอกชนแทน
อืมอืมอืม ครับ
นะครับ
นี่คือเทรนด์ที่เรากำลังจะเห็นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมฮะหลังจากเราเห็นบางประเทศที่ดอกเบี้ยติดลบอยู่แล้วเนี่ยก็ติดลบมากขึ้นอย่างสวีเดนนะครับหรือว่าบางประเทศที่ยังไม่ได้ใช้ดอกเบี้ยติดลบเนี่ยก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นอย่างอย่างญี่ปุ่นด้วยนะครับนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะเห็นมีบางประเทศใช้ดอกเบี้ยติดลบให้เราเห็นด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้เมื่อ เราอยู่ในภาวะที่เราเห็นอัตราดอกเบี้ยติดลบกันเนี่ยแล้วอะไรคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของหลายต่อหลายประเทศเนี่ยผลตอบแทนมันลดลงจนถึงขนาดติดลบตามไปด้วยเรื่องสองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไงครับพี่หุย
คือว่าในแง่ของผู้ลงทุนนะครับที่ลงทุนในตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้ตลาด
อ่าอ่าอ่า
commodity ต่างๆเนี่ยเขาก็จะพยายามดูซิว่าสินทรัพย์อะไรเนี่ยให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมแล้วก็มีระดับความเสี่ยงที่เขายอมรับได้นะครับผมคิดว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาคงเห็นแล้วว่าในแง่ของปัจจัยเสี่ยงจากการที่ราคา
ครับ
commodity ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันราคาพืชผลการเกษตร
ครับ
ราคาแร่โลหะต่างๆเนี่ย
อ่า
มีทิศทางการลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ลงตามน้ำมัน
ใช่ครับมันเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าในแง่ของภาคเศรษฐกิจนะครับที่ต้องพึ่งพิงพึ่งพากับพวก commodity นั่นคือประเทศที่โดยส่วนใหญ่เป็นประเทศกำลังพัฒนาก็จะต้องประสบกับปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ยกตัวอย่างในประเทศไทยนะเห็นภาพชัดเจนการที่ราคาข้าวราคายางไม่ดีเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อภาคประชาชน
อ่า อืม ครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจดังนั้นเนี่ยผู้ลงทุนที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันเนี่ย
ครับ
ก็คงมองเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันคงไม่มีแนวโน้มในทิศทางขาขึ้น
อืม
มันมีแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะอยู่ในทิศทางทรงตัวหรือขาลงเพราะว่าในแง่ของธนาคารกลางเองเนี่ยก็คงต้องเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจโดยการที่ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อไม่ให้ภาคเอกชนเนี่ยต้องไปแบกรับภาระดอกเบี้ยที่สูงสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยของธนาคารกลางที่เขาประกาศเวลามันลดลงเนี่ยมันส่งผลลดลงต่อในเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้ด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับและในช่วงที่ผ่านมาก็เลยส่งผลให้ในแง่ของสถาบันต่างๆเนี่ยมีการเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลกันค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นอายุสามปีห้าปีสิบปีหรือตัวยาวๆนะครับซึ่งใน
อืม ครับ
สองปีที่ผ่านมาตอนแรกก็มีความกลัวว่าการที่ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
น่าจะส่งผลหรือส่งแรงกดดันให้ราคาพันธบัตรเนี่ยทรุดต่ำลงนะครับแล้วก็ในแง่ของอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้ต่างๆน่าจะพุ่งเพิ่มตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาท
อ่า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  ครับ
ิศทางตรงกันข้ามเลยครับ
อืม
อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างประเทศไทยนะครับ
อ่า
ถ้าเรามาซื้อพันธบัตรอายุสิบปีตอนนี้
ครับ
ได้รับผลตอบแทนประมาณแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ก่อนหน้านี้มันสองกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันก็เป็นภาพที่สะท้อนว่าในแง่ของสถาบันเนี่ยเขาก็ยังคิดว่าลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยน่าจะได้กำไรเพราะว่าถ้าหากว่าลงทุนไปแล้วตราผลตอบแทนมันลดลงนั่นคือราคาตราสารหนี้มันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับและในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเงินของผู้ลงทุนสถาบันเนี่ยก็ไหลเข้าไปลงทุนในพันธบัตรระยะกลางระยะห้าปีสิบปีกันเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวเลยส่งแรงกดดันทำให้อัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรเนี่ยปรับตัวลดลงถึงขั้นที่ว่าอัตราผลตอบแทนสิบปีของญี่ปุ่นเนี่ยถึงขั้นติดลบทีเดียวนะครับรวมทั้งเยอรมันด้วยนะครับ
อืม ครับ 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 อ่านะ อ่านี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมช่วงนี้เราเห็น อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหลายๆประเทศเนี่ยปรับลดลงและบางประเทศก็ติดลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยน่าจะอยู่กับเราอีกหลายปีเลยนะครับ
อ้าวไม่ใช่ประเดี๋ยวประดาวเหรอครับ
นะครับ ผมไม่คิดว่าจะประเดี๋ยวประดาวผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม ปีนะครับ
นะเอาละครับทีนี้พี่คุยพูดถึงนักลงทุนสถาบันก็ดีแล้วครับวันนี้ถือโอกาสขอความรู้ซะเลยพี่คุยครับอะไรคือความแตกต่างแนวคิดเรื่องการลงทุนระหว่างนักลงทุนสถาบันทั่วๆไปกับบรรดาผู้ลงทุนรายย่อยเหมือนกันตรงไหนต่างกันตรงไหนบ้างครับพี่คุยครับขอความรู้หน่อยครับ
ครับ ก็ผมคิดว่าความเหมือนก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ลงทุนสถาบันหรือผู้ลงทุนรายย่อยเนี่ย
อ่า
ลงทุนแล้วก็อยากกำไร
อันนี้เหมือนกัน
นะครับอันนี้ผมว่าชัดเจนนะครับแต่ผมว่าสิ่งที่ต่างก็คือว่าผู้ลงทุนสถาบันเนี่ยอาจจะมองกรอบการลงทุนเนี่ยยาวกว่า
ครับ อืม
ผู้ลงทุนรายย่อยโดยทั่วไป
ยาวของสถาบันนี้สักกี่ปีครับ
ก็อาจจะมองหนึ่งปีสามปีห้าปีเวลาเขาจะเลือกลงทุนในบริษัทในบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาก็จะประเมินว่าธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วมองตัวธุรกิจเป็นหลักแล้วก็มาดูซิว่าราคาหุ้นเนี่ยเหมาะสมหรือว่าไม่แพงเกินไปที่จะลงทุนในระยะ
อืม ครับ อืม
หนึ่งถึงสามถึงห้า ปีหรือไม่นะครับ
ครับ
แล้วก็พร้อมและอดทนที่จะถือถ้าหากว่าราคาหุ้นนะมีการปรับตัวลดลงหรืออาจจะมีการซื้อเพิ่ม
อืม
นะครับถ้าเขาคิดว่าธุรกิจนั้นดีพอนะครับ
ครับ
แต่นักลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยมักจะมีกรอบเวลาการลงทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะสั้นกว่า
อันนี้หมายถึงรายย่อย
ใช่ครับอาจจะมองการลงทุนบางท่านเป็นรายวันเลยบางท่านเป็นรายสัปดาห์บางท่านอาจจะเป็นรายเดือนแต่ระยะยาวเลยเป็นแบบหนึ่งปีสามปีห้าปีผมเชื่อว่ามีผู้ลงทุนรายย่อยส่วนหนึ่งเนี่ยมีอยู่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่ไม่มากนักนะครับ
ครับ อ่าอ่า อืม ครับนะแตกต่างกันชัดๆก็คือเรื่องของระยะเวลาในการลงทุนสถาบันอาจจะมองการลงทุนระยะยาวเป็นหลักนะครับส่วนรายย่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นระยะสั้นระยะกลางซะมากหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้มุมมองในการเลือกหุ้นเนี่ยอันนี้เหมือนหรือต่างกันครับเนี่ย
ดังนั้นมันก็จะมีความเหมือนและความต่างนะครับดังนั้นผู้ลงทุนที่เป็นผู้ลงทุนรายย่อยเนี่ยก็มักจะให้ความสำคัญกับตัวธุรกิจเนี่ยในระดับที่ไม่สูงนักนะครับแต่อาจจะให้ความสำคัญกับราคาหุ้นเนี่ยหรือความผันผวนหรือแนวโน้มของราคา
อืม อืม เออ
ในระยะสั้นหรือกระแสความร้อนแรงนะครับ
อ่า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 
ปริมาณการซื้อขายว่าติด top สิบ top ยี่สิบในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยหรือไม่ผมคิดว่าผู้ลงทุนจะไปดูตรงนั้นนะครับแล้วก็ผู้ลงทุนระยะสั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องการผลตอบแทนที่เร็วๆดังนั้นเวลาเขาลงทุนทีเนี่ยก็อาจจะคาดหวังผลตอบแทนในระดับ
อืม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  อ่า ครับ อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาสั้นๆนะครับในแง่ของพฤติกรรมการลงทุนของผู้ลงทุนรายย่อยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากผู้ลงทุนสถาบันนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีผู้ลงทุนรายย่อยบางส่วนที่เป็นลักษณะ
ครับ อืม อ่า ครับ
value investor นะครับ
วี ไอ
วี ไอ เนี่ยนะครับก็อาจจะมีกรอบระยะการลงทุนเนี่ยยาวหน่อยหนึ่งนะครับที่อาจจะแตกต่างจากนักลงทุนโดยทั่วไปครับ
ครับ กำลังจะถามพี่คุยอยู่พอดีว่าแล้วรายย่อยเนี่ยจะทำตัวจะทำสไตล์การลงทุนให้เหมือนกับนักลงทุนสถาบันเนี่ยดีไหมครับ
ผมคิดว่าในแง่ของสถาบันกับรายย่อยเนี่ยมันมีความเหมือนความไม่เหมือนแล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียนะครับจริงๆผู้ลงทุนสถาบันเนี่ยเนื่องจากมีเงินค่อนข้างมากนะครับ
ควรไหม อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
ถ้าจะลงทุนสั้นๆแล้วก็เคลื่อนย้ายเงินเข้าออกอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะเสียเปรียบผู้ลงทุนรายย่อย
อืมไม่คล่องตัวเท่า
ไม่คล่องตัวเท่าครับดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ลงทุนรายย่อยลงทุนในระยะสั้นๆได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ลงทุนสถาบัน
อืม
เพียงแต่ว่าท่านต้องมั่นใจว่ากลยุทธ์ในการลงทุนแบบสั้นๆเนี่ยท่านจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของทางเทคนิคการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีเวลาที่จะติดตามตลาดนะครับ
เออ อืม
ดังนั้นถ้าถ้าท่านมีสิ่งเหล่านี้ครบเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็อาจจะประสบความสำเร็จในการลงทุนในระยะสั้นแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าผู้ลงทุนโดยทั่วไปอาจจะลงทุนสั้นๆแต่ผมคิดว่าพอร์ตที่น่าจะต้องเกินครึ่งหนึ่งของการลงทุนเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ควรจะเป็นการลงทุนในระยะปานกลางระยะยาวครับ
อืมนะฮะคือถ้าจะทำตัวแบบนักลงทุนสถาบันก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าอย่างน้อยประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ตเนี่ยควรเป็นการลงทุนระยะยาวใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ต้องหนีบสักประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะเอ่ออีกครึ่งหนึ่งจะให้หวือหวานี่ไม่ว่ากันนะครับ
ใช่ครับ ครับคุณยุทธนาต้องต้องอย่าลืมนะครับว่าคนที่เป็นมหาเศรษฐีในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็คือมีบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละครับคุณยุทธนา
ถ้า ครับ ครับ ครับ
คำถามคือว่าเขาเล่นหุ้นรายวันไหม
ผมว่าไม่นะผมว่าอาจจะมีแต่น้อยนะ
นะ นะฮะ อ่าผมว่ามีเพียงแต่ว่าไม่มากถ้าเราไปดูคนที่รวยกันเป็นหลายหมื่นล้านเป็นหลักแสนล้านเนี่ยไม่มีแล้วครับวันนี้เขาซื้อหุ้นสิบล้านหุ้นวันนี้เขาขายหุ้นสิบล้านหุ้นโดยส่วนใหญ่เขาก็ถือหุ้นมาเป็นระยะเวลาสิบ
ครับ อืมอืม
ยี่สิบปีสามสิบปี
อ่า
แล้วก็ให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวธุรกิจมันเติบโตราคาหุ้นมันก็จะเติบโตเอง
อืม
นะครับ
แต่ถามว่าแบ่งส่วนหนึ่งมาเล่นเพื่อความหวือหวาระยะสั้นไหมน่าจะมีแต่ไม่เยอะใช่ไหมครับ
ครับครับ
<laughs> เอาละครับทีนี้คงขยับไปถึงประเด็นเรื่องของความน่าสนใจในตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะถ้าสนใจลงทุนผ่านทางกองทุนรวมความน่าสนใจในกองประเภท Trigger Fund หุ้นไทยในยามนี้ในสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยพี่คุยว่าน่าสนใจไหมครับน่าสนใจระดับไหนครับเนี่ย
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งคือค่อนข้างที่จะถูกมากแล้วหุ้นไทยนะครับถ้ามองในระยะสักสามปีข้างหน้านะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในระดับราคาหุ้นแบบนี้เนี่ยผู้ลงทุนระยะยาวเนี่ยไม่น่าจะขายออกมาดังนั้นโอกาสตลาดหุ้นจะตกต่ำไปกว่านี้อีกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในทิศทางขาขึ้นเนี่ยผมคิดว่าปัจจัยที่จะสนับสนุนตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย
อืม ครับ อืม
น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ผลักดันทำให้ความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนในตลาดเนี่ยดีขึ้นและน่าจะส่งผลทำให้ดัชนีเนี่ยปรับขึ้นไป
อืม
อยู่ในระดับสักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าจุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะได้เห็นนั่นคือตลาดหุ้นไทยก็น่าจะมีผลตอบแทนสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับดังนั้น
อ่า
Trigger Fund ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะตอบโจทย์ผู้ลงทุนได้ครับ
พูดภาษาชาวบ้านคือกำลังเชียร์หุ้นไทยใช่ไหมครับพี่หุย
ครับก็ผมมองว่าตลาดหุ้นไทยในปีนี้น่าจะมีแนวโน้มที่ดีกว่าตลาดหุ้นในต่างประเทศซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นและภายในสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือได้ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ติดลบนะครับหรือติดลบเล็กน้อยในขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศก็ติดลบกันประมาณตั้งแต่
อืม ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่านะครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นคงจะต้องปิดท้ายให้เราซะหน่อยนะครับจากการมองสถานการณ์ต่างประเทศเรื่องของอัตราดอกเบี้ยติดลบตามมาด้วยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลลดลงจนถึงขนาดติดลบนะครับแล้วก็สไตล์การลงทุนของนักลงทุนสถาบันความแตกต่างระหว่างสถาบันกับรายย่อยรวมถึงความน่าสนใจในกองทุนประเภท Trigger Fund หุ้นไทยนะครับดังนั้นการจัดพอร์ตการลงทุนเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสัดส่วนในการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยควรจะมีสัดส่วนเท่าไหร่ควรจะมีสัดส่วนยังไงบ้างครับพี่คุยครับ
ครับถ้ามองกรอบของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้อย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าในแง่ของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงก็น่าจะอยู่ในสัดส่วนที่สูงหน่อยนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นก็ลดมาพอสมควรนะครับผมคิดว่าสัก
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ในหุ้นนะครับแล้วก็ใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าควรจะต้องอยู่ในหุ้นไทยเนี่ยทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้เดี๋ยวนะเชียร์หุ้นไทย
นะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหุ้นไทยทั้งหมดเลยไม่มีหุ้นนอกเลยเหรอครับ
ครับ ไม่มีครับไม่มีครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ
อ่านะ
ส่วนอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลงทุนในพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
หรือพวก Infrastructure Fund หรือ REIT อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลงทุนในพวกตราสารหนี้อายุไม่เกินหนึ่งปีแล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลงทุนในทองคำเผื่อเหลือเผื่อขาด <laughs> ในกรณีถ้าหากว่ามีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ก็ช่วยรักษาพอร์ตการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ แหมนึกว่าจะไม่มีทองคำซะแล้วนะ <laughs> ตกลงมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็มีในส่วนน้อยครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นะเอาละครับนี่คือการจัดพอร์ตการลงทุนตามสไตล์ของพี่คุยนะครับตามสไตล์ของพี่คุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์เอาไว้รับมือกับความผันผวนในช่วงนี้นะครับพอร์ตการลงทุนเป็นดังต่อไปนี้ครับหุ้นสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตวงเล็บเป็นหุ้นไทยทั้งหมดนะครับหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนตามมาด้วยสินทรัพย์ประเภทกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาครับอันดับที่สามก็คือการลงทุนในกองทุนประเภทตราสารหนี้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีน้ำหนักการลงทุนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนส่วนที่เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ พี่คุยบอกว่าไปลงทุนในทองไว้บ้างนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนี่คือการจัดพอร์ตนะครับรับมือกับความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับหุ้น หกสิบ กองทุนอสังหาริมทรัพย์ ยี่สิบ ตราสารหนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทองคำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน จะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับพี่หุยครับ
ครับก็ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ได้ลงทุนมาในตลาดหุ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งในตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ผมก็อยากให้อดทนนิดนึงผมคิดว่าใน สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะให้ผลตอบแทนในระดับสักประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับส่วนการลงทุนในต่างประเทศเองเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีทีเดียวและค่อนข้างสูงด้วยนะครับผมคิดว่าในระยะปีนี้ปีหน้าผมคิดว่าควรจะต้องระมัดระวังในการลงทุนในต่างประเทศนะครับเพราะว่าผู้ที่ลงทุนในต่างประเทศเนี่ยจะมีกำไรกันค่อนข้างมากดังนั้นอาจจะเห็นแรงขายทางกำไรเนี่ยเกิดขึ้นเหมือนในช่วงประมาณสักเกือบเกือบปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ
ครับนะฮะและท้ายสุดจริงๆช่วยอัปเดตความคืบหน้าของบลจ.ทาลิสกันหน่อยครับพี่หุยครับ
ก็คิดว่าในต้นเดือนมีนาคมนะครับทางด้านกลต.น่าจะให้เราประกอบธุรกิจได้ซึ่งก็ในช่วงเริ่มต้นของการประกอบธุรกิจเนี่ยเราก็คงบริหารเป็นลักษณะที่เป็นกองทุนเขาเรียกว่า private fund หรือกองทุนส่วนบุคคลนะครับ
อืม ครับนะเพราะฉะนั้นเราจะอัปเดตนะครับเรื่องความคืบหน้าของบลจ.ทาลิสนะฮะให้คุณผู้ฟังนะครับแฟนๆของพี่คุยทราบกันเป็นระยะระยะทางนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับวันนี้โอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วก็ได้หลักเอาไปทำการบ้านต่อนะครับในการพิจารณาลงทุนแล้วก็การจัดพอร์ตการลงทุนรับมือความผันผวนที่เกิดขึ้นขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่คุยครับ
ครับยินดีครับคุณยุทธนาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่คุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสนะครับให้เกียรติมาคุยและก็ให้ความรู้กับเราด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมมีข้อมูลไปทำการบ้านต่อได้อีกเยอะเลยนะครับและช่วงนี้ครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาหนึ่งเก้าเจ็ดแปดจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน